สวัสดีค่ะ กุลค่ะ กุหลาบบ้านกุลนะคะ วันนี้พามาดูอีกต้นหนึ่งค่ะ อยู่ใกล้ๆเสาข้างเสาต้นนี้นะคะ เป็นกุหลาบทรงพุ่มธรรมดาค่ะ เป็นต้นทรงพุ่มทรงตรงธรรมดานี่แหละค่ะ ต้นใหญ่นะคะ สูงประมาณสองเมตรได้ ก็ออกดอกให้ทั้งปีนะคะ เวลาดอกเสร็จเราก็ตัดแต่งกิ่ง ตัดแต่งกิ่งเสร็จประมาณเดือน เดือนครึ่งหรือ สี่สิบห้า วันหรือ ห้าสิบ วันนะคะ เขาก็จะแตกดอกมาให้เราอีกค่ะ นี่ค่ะ สีสวยและหอมนะคะ แต่ช่วงนี้อาจจะไม่สวยเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นดอกรอบแรกนี่จะสวยมากค่ะ สวยค่ะ ออกดอกให้ตลอดนะคะ ดอกให้เรื่อยๆ มาเรื่อยๆ ที่สำคัญใบนี่สวยเงางามเลยนะคะ ใบนี่เป็นมันเลยนะคะอืม หอมจริงๆค่ะ หอมมากๆด้วย หอมแบบสุดยอดเลยนะคะ ต้นนี้ ต้นนี้อยู่มานานแล้วค่ะ หลายปีแล้วที่สำคัญ คือตอนปลูกกุหลาบแรกๆน่ะ ไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะ ชื่อที่เขาติดมานี่เราถอดทิ้ง ตัดทิ้งหมดเลย ไม่สนใจจำชื่อกุหลาบเลยค่ะ มาถึงก็ขุดๆแล้วก็ฝังดินไว้ ตอนแรกปลูกอยู่ตรงรั้วนะคะ มันต้นใหญ่ต้นสูงมาก ดอกดกมาก มีความคิดว่ามันเกะกะก็เลยขุดมาปลูกที่นี่ค่ะ พอปลูกที่นี่ก็ไม่ค่อยโตเท่าไหร่ ปลูกมาหลายปีแล้วนะคะ กิ่งกระโดงอะไรก็ยังไม่มีเลยค่ะ แต่ก็ออกดอกให้อยู่ตลอดนะคะ จำชื่อไม่ได้ ถ้าจำชื่อได้นะ จะซื้อมาปลูกอีกต้นหนึ่งเลยค่ะ ปักชำกิ่งก็ไม่ติดนะคะ ตาย เสียดาย ชอบ ชอบทั้งดอกทั้งใบทั้งต้นนะคะ ชอบมากเลยต้นนี้ ความหอมนี่ก็ที่หนึ่งเลยค่ะ เสียดายจำชื่อไม่ได้ ไม่งั้นจะซื้อมาปลูกไว้อีก นี่ค่ะ ใบนางสวยเงางามมากนะคะ ไม่ได้ฉีดยาไม่ได้อะไรเลย ออกดอกให้ตลอดค่ะ หอมจริงๆนะคะ สวยหอม เรียกเขา <laughs> กุหลาบดอกบัว เพราะว่าก้านเขาใหญ่ตรงดี แล้วก็ดอกเหมือนดอกบัวก็เลยเรียกเขากุหลาบดอกบัว ตั้งชื่อเอาเองนะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ตรงนี้ก็อยู่ตรงติดกับเสาบ้านนี่แหละค่ะ ตอนแรกมันจะมีกุหลาบเลื้อยหนึ่งต้นใช่ไหมคะ อยู่ตรงนี้ มันตายก็ตัดทิ้งไปแล้วค่ะ เหลือต้นนี้ไว้ ต้นนี้ก็ประมาณนี้นะคะ มีต้นละดอกสองดอก ก็ไม่เป็นไรค่ะ เลี้ยงต้นเลี้ยงกิ่งไปเรื่อยๆ เขาก็จะออกดอกมาให้เราเรื่อยๆนะคะ เขาสะสมอาหารกินอิ่มนอนหลับพักผ่อนดี อากาศดีเพียงพอเขาก็จะออกดอกมาให้เรา ไปแล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังค่ะ แล้วมาเจอกับกุลใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ